รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็กลับมาพบกับแพรวอย่างเช่นเคยนะคะในรายการอยู่เย็นเป็นสุขทุกเช้าวันเสาร์ในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง ห้านาฬิกาค่ะ รายการของเรานะคะนำเสนอเรื่องราวสาระความรู้ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนากันมาโดยตลอดและมีประโยชน์ต่อสังคมเราเป็นอย่างมากค่ะและในวันนี้นะคะแพรจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังธรรมบรรยายจากท่านพระมหาฉัตรชัย สุทัตตชโยรักษาการหัวหน้าภาควิชาการการศึกษามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยในหัวข้อเรื่องความสุขอยู่ที่ใจใช่อื่นจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นติดตามชมได้ในรายการอยู่เย็นเป็นสุขในวันนี้ค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้รายการอยู่เย็นเป็นสุขนะ โดย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วันนี้อาตมาภาพอาจารย์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จะมาเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ ที่จะเป็นแนวทางสำหรับเป็นคติ ให้พวกเราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขนะเพราะว่าสังคมทุกวันนี้เป็นสังคมที่เราทุกคนนั้นจะต้องอยู่อาศัย ท่ามท่ามกลาง เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราไปยึดติดกับความเป็นไปของสังคมแล้วเอามาคิด ให้เป็นเรื่องทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตในสังคมนะ เพราะว่าสังคมนั้นมีความเป็นไป อย่างรอบด้านอยู่ตลอดเวลานะ แม้แต่ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในสังคมก็กลายเป็นเรื่องกระทบจิตใจกระทบความรู้สึกของเราอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นปัญหาที่เกิดขึ้นกับสังคมเช่น คราบน้ำมันรั่วไหล แล้วทำให้ท้องทะเล มีคราบและไม่สามารถที่จะไปท่องเที่ยวได้ ถ้าหากว่าเราเอาเวลาที่จะไปคิดแต่เรื่องพวกนั้นเนี่ย แล้วก็ไปคิดแต่เรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น จิตใจเราก็คงจะแย่นะ เราก็คงจะไม่มีโอกาสในการที่จะพัฒนาความคิดความรู้สึกของเราให้ ดีขึ้นยิ่งกว่าที่เป็นอยู่นะ ฉะนั้นแล้ว คนเรานั้นต้องมีรู้จักการยับยั้งให้เวลากับตัวเองในการที่จะดำเนินชีวิต ในการที่จะ ทำความรู้สึกทำใจของเราให้เป็นปกตินะ เพราะว่าการทำใจของเราให้เป็นปกตินั้นเนี่ย ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าการรักษาศีลนะ เพราะว่าศีลแปลว่าความเป็นปกติ คนที่ไม่สามารถทำให้ตัวเองเป็นปกติได้ก็คือคนที่ไม่สามารถรักษา ตนเองให้มีศีลนะ ฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าศีลเป็นความปกติของคนนะ ถ้าหากว่าเราห่างไกลจากความเป็นผู้มีศีลแล้วเนี่ย จิตใจก็จะไม่ปกตินะ ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ในสภาวะต่างๆได้นะ มีเรื่องใดๆมากระทบก็จะมีความรู้สึกว่าไม่สามารถอยู่ในสังคมได้ เพราะฉะนั้นการอยู่ในสังคมนั้นต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์และการรักษาขนบนะ แล้วก็ธรรมเนียมต่างๆของสังคมด้วยนะ โดยที่สุดอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องการรักษาศีลเป็นเรื่องที่สำคัญ ศีลก็คือว่าทำอย่างไรให้มันเป็นปกตินะ ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านธรรมดาเนี่ย เราก็อาจจะบอกว่า ทำให้มันเป็นเรื่องปกตินะ เป็นให้เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาทำ หรือให้มันเป็นเรื่องปกติที่สังคมเขาทำกันนะ ถ้าเราทำได้ให้มันเป็นปกติแล้วเราก็จะมีความสุขกับการดำเนินชีวิตนะ ฉะนั้นแล้วการดำเนินชีวิตนั้น ไม่ใช่การที่ว่าเราจะต้องทำตัวให้เป็นผู้ประเสริฐหรือเลิศที่สุดในบรรดาผู้คนทั่วๆไป แต่เราทำตัวให้เป็นปกติเหมือนกับที่คนอื่นเขาทำนั่นแหละ เราก็จะมีความสุขแล้วนะ เพราะว่า โลกนี้ มันเป็นมา ก่อนที่เราจะมีชีวิตดำรงอยู่เสียด้วยซ้ำนะ ตอนที่เราดำรงชีวิตอยู่โลกนี้ก็เป็นไปนะ ผู้คนต่างๆเขาก็ดำเนินชีวิตกันไป ถ้าหากว่าโลกนี้ต่อไปจะไม่มีเราเนี่ย ก็ไม่ ไม่มีผลกระทบอันใดนะว่าโลกจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ ก็แสดงว่าความเป็นปกติของโลกมันก็มีอยู่นะ ฉะนั้นแล้วเราก็ เข้าใจสภาวะความเป็นไปให้มันให้มันได้ คิดให้ได้ระลึกให้ออก แล้วก็ทำให้ มีความรู้สึกว่า นั่นคือสิ่งที่เป็นปกตินะ เพราะฉะนั้นความเป็นศีลก็คือการที่ท่านบัญญัติให้เรารู้ว่าอันนี้คือเรื่องปกติทั่วๆไปของสังคม ไม่ใช่เรื่องใหม่ ไม่ใช่เรื่องที่จะมีการกำหนดหรือตั้งกฎเกณฑ์อะไรกันขึ้นมาใหม่ แต่ว่าศีลก็คือเรื่องปกติที่เราทุกคนจะต้องทำให้ได้นะ เช่นวางตัวให้เป็นปกติทางด้าน ทางด้านกายก็คือว่าคนทั่วๆไปเขาวางกิริยามารยาทอาการอย่างไรเราเวลาไปสู่สังคมไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องวางตัวกิริยามารมารยาทให้เป็นอย่างที่สังคมนั้นๆเขาทำกัน อันนี้เราก็จะอยู่ในปกติทางด้านร่างกายได้แล้ว ทีนี้ปกติวาจาคนทั่วๆไปเขาพูดกันอย่างไรสังคมเขาเจรจาพาทีเขามีวิธีการพูดจากันอย่างไรเราก็ใช้สำนวนกิริยาอาการและการเจรจาแบบที่สังคมเขาทำกันอยู่นะถ้าหากว่าเราไปทำเกินกว่าที่สังคมเขาทำนั่นแหละผิดปกตินะเพราะฉะนั้นความเป็นศีลและความเป็นปกติจึงอยู่ที่ว่าเราทำเหมือนกับที่คนอื่นเขาทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเมื่อ เราทำในสิ่งที่มันเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกังวลเลยว่า เราไม่ได้ทำผิดศีลนะเช่นเดียวกันการรักษาศีลห้า ก็หมายความว่าเรากระทำตัวให้เป็นปกติทางด้าน ทางด้านร่างกายนะให้เหมือนกับที่คนอื่นเขาทำกันนะจะไม่มีการเบียดเบียนไม่ลักทรัพย์นะไม่ผิด ประเวณี ผิดภรรยาผิดลูกคนอื่นไม่มีการกล่าวมดเท็จแล้วก็ไม่มีการเสพสิ่งเสพติดมึนเมาที่จะให้โทษนะแล้วก็กระทำให้ตัวเราเองเนี่ยเสียความเป็นปกตินะเพราะถ้าคนเราเมามาแล้วเนี่ย นะความเป็นปกติของชีวิตก็หมดไปนะเขาเรียกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัยนะนิสัยเดิมเป็นอย่างไรน้ำนี้เข้าไปเมื่อไหร่เปลี่ยนให้เป็นคนอีกคนหนึ่งได้ทันทีนะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจึงต้องพยายามรักษาความเป็นปกติของเราด้วยการรักษาศีลนะ ทีนี้พอพอเวลามีศีลห้าข้อบริบูรณ์ครบแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกังวลเลยว่า เราจะอยู่ในสังคมได้หรือเปล่านะเราไม่ต้องไปกังวลเลยว่าสังคมจะเป็นอย่างไรหรือว่า สิ่งรอบข้างเราจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะ เรารักษาความเป็นธรรมชาติของสิ่งนั้นๆหรือที่นั้นๆที่เราอยู่เนี่ย นะเราก็จะมีการปรับตัวนะหรือพูดง่ายๆก็คือว่ามีการปรับตัวเข้ากับสังคมที่เราเป็นอยู่นะแต่ว่าต้องปรับตัวแล้วรู้ภาวะ ว่าอันนี้ถูกอันนี้ควรอันนี้เหมาะอันนี้ไม่เหมาะนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรา ปรับตัวเข้ากับสังคมแล้ว แล้วก็ทำได้แล้วอย่างที่สังคมต้องการเนี่ยเราก็จะอยู่ในสังคมนั้นได้อย่างปกตินะ แต่ว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นน่ะ เขาเรียกว่าความเป็นไปของสังคม ไม่มีใครกำหนดคาดการณ์หรือให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการได้นะความเป็นไปของสังคมหรือความเป็นไปของโลก นะมันก็เป็นไปอย่างนั้นนะแต่ว่าเราก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ให้ได้ภายในสังคมหรือโลกนั้นนะ นะวันนี้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้วันหน้ามันเกิดเหตุการณ์อีกอย่างหนึ่งนะแต่ว่าเราก็ต้องทำใจให้อยู่ได้กับสังคมนั้นๆนะ เพราะว่าท่านบอกว่า คนเราเนี่ยจะรักษาความเป็นปกตินะต้องรักษาที่ใจนะใจเป็นเรื่องสำคัญถ้าหากว่าใจไม่ฝึกใจไม่หัดใจไม่ปฏิบัติเสียแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำให้เป็นปกติแล้วรับ ยอมรับกับสภาพที่เป็นอยู่ได้นะเพราะฉะนั้นจะทำให้ตัวเองเป็นปกติได้ก็ต้องยอมรับกับสภาพที่เป็นอยู่ได้นะอย่างเช่นว่า เราทุกคนอยู่ในสังคมนะเขามีการพูดจาพาทีกันแบบนี้นะใช้ถ้อยคำในการเจรจาพูดจากันแบบนี้ เราเองเมื่ออยู่ในสังคมนั้นเราก็ต้องยอมรับ นะปฏิบัติตามที่สังคมปฏิบัติอย่างนั้นนะไม่ใช่อื่นไกลเลยเนี่ยอย่างเช่นสังคมพระสงฆ์อย่างที่อาตมาเป็นอย่างที่อย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย การที่เราจะพูดจาหรือ พูดคุย กับคนอื่นๆเนี่ย มันก็ต้องมีระเบียบในการพูดนะเวลาพระพูดกับโยมก็ต้องพูดว่าอาตมานะไม่ลงท้ายด้วยครับไม่ลงท้ายไม่ขึ้นต้นด้วยคำว่าผมนะแต่ว่าก็จะมีสำนวนที่ฟังแล้วอ่อนโยนสื่อให้เห็นได้ว่านั่นเป็นการพูดจาด้วยภาษาสุภาพไม่ได้ไปไม่ได้มีความก้าวร้าวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะแต่ถ้าหากว่า พระด้วยกันพูดกันเองก็ต้องใช้สำนวนที่พูดแล้วแสดงออกถึงความเคารพนะตามลำดับชั้นนะถ้าเพื่อนกันเสมอกันก็ผมท่านนะแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะมากกว่าเราก็ต้องบอกว่าท่านอาจารย์ท่านนะก็ต้องให้สำนวนที่ สูงขึ้นไปแต่ถ้าหากว่าเราเห็นว่า ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ควรจะต้องเคารพสูงสุดนะเจ้าประคุณเจ้าพระคุณนะก็ต้องมีลำดับชั้นนะอันนี้ก็จะเป็นการสอนให้เรารู้ว่ากาลเทศะอยู่ตรงไหนนะคนเรานั้นจะ ได้รับการ ยกย่อง ว่าเป็นคน มีวุฒิภาวะหรือเปล่าหรือโตพอหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่การที่เรารู้จักกาลเทศะนะกาลเทศะนั้น รู้ว่าสิ่งนี้ควรจะต้อง พูดหรือสิ่งนี้ไม่ควรจะต้องพูดสิ่งนี้ควรจะต้องทำหรือสิ่งนี้ไม่ควรจะต้องทำเนี่ย ถ้าหากว่าเราสามารถ ตัดสินและวิเคราะห์แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติได้เนี่ยเราก็จะเป็นผู้ที่มีภาวะวุฒิภาวะและรู้กาลเทศะเมื่อรู้กาลเทศะแล้วก็จะถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่ เหมาะสมกับความเป็นฐานะภาวะตำแหน่งตรงนั้นถ้าเป็นผู้น้อยก็ถือว่าเป็นผู้น้อยที่น่ารักน่าให้ความเอ็นดูสนับสนุนนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราวางตัวได้เหมาะสมแล้วเนี่ย มันก็จะเกี่ยวข้องกับ ตัวเราเองนะว่าตัวเราเองนั้นสามารถที่จะดำรงภาวะให้คนอื่นไว้วางใจต่อเรามากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นเรื่อง ราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะอยู่ที่ว่าภาวะจิตใจของเรานั้นจะ รู้จักความเหมาะสมมากน้อยเพียงใดเท่าไหร่เท่านั้นเองนะแต่ท่านก็บอกว่าการที่คนเรานั้นจะมีความสุขกับการดำรงชีวิตนั้น ต้องรู้จักที่จะวางตัวให้เหมาะสมนะต้องรู้จักทำใจให้เหมาะสมนะ บางครั้งแล้วเนี่ย การที่เราอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆอยู่ในสังคม อยู่ในสังคมเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังอยู่สองอย่างนะอยู่ อยู่คนเดียวนะถ้าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดแต่ถ้าหากว่าอยู่กับมิตรให้ระวังวาจานะแต่ถ้าหากว่าอยู่กับมิตรแล้วจะต้องเจรจาพาทีคุยกันในเรื่องราวต่างๆแล้วทำให้เราต้องสูญเสียความมั่นใจหรือสูญเสียความรู้สึกที่ดีเนี่ย บางทีท่านบอกว่าให้เราหลีกเว้นจากสิ่งนั้นนะบางครั้งอยู่คนเดียวแล้วพยายามทบทวนสิ่งที่เราประสบพบเจอนะเราก็จะรู้ว่าเราควรจะต้องวางตัวอย่างไรนะเห็นหลายครั้งนะอาตมาอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ย นะเห็นเด็กๆที่อยู่ด้วยกันเนี่ยบางครั้งอยู่ด้วยกันก็ยังมีความสุขดีแต่บางที ความคิดความรู้สึกต่างๆเขาก็ตัดสินแบบเด็กๆนะอย่างเช่นบางคนเนี่ย เอารายงานให้เพื่อนเอาไปทำและเสร็จแล้วเพื่อนก็ดันเอารายงานนั้นไปลอกแล้วก็ส่งอาจารย์ ปรากฏว่าจับได้อาจารย์ก็เลยต้องมีการลงโทษ แล้วเด็กๆเนี่ยแทนที่เขาจะต้องคุยกันดีๆว่า ทำไมถึง ทำให้เกิดปัญหาอย่างนี้ทำไมถึงต้องลอกเราเนี่ยไม่ใช่เลยเขาก็ใช้กำลังในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นซึ่งการใช้กำลังไม่ใช่ทางออกนะสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นปัญหาใหญ่โตนะเพื่อนก็จะมองหน้ากันไม่ได้ แล้วก็ก็จะเป็นการกระทบกระทั่งกันแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็มีการเรียกอบรมและคุยให้เกิดความเข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย การที่เราอยู่สังคมเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในสังคมไหนก็แล้วแต่เนี่ย สภาวะของการที่เขาเรียกว่า ยักยอกหรือเอาของเพื่อนไปเป็นของตัวเองเนี่ยถ้าพูดง่ายๆเป็นภาษาทาง พระสงฆ์หน่อยก็คือว่าเป็นการอทินนาทานคือขโมยนะ นะแต่ถ้าหากว่าเป็น ภาษาทางข้างนอกเขาเรียกว่าขโมยทรัพย์สินทางปัญญาอันนี้เป็นเรื่องที่ หนักนะในทางสังคมถือว่าหนักมากขโมยทรัพย์สินทางปัญญาหรือขโมยนวัตกรรมหรือสิ่งที่คนอื่นเขาคิดค้นได้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่โตนะอันนี้ก็เหมือนกันคิดค้นลอกงานของเพื่อนแล้วเอาไปส่งแล้วครูบาอาจารย์จับได้แล้วเกิดปัญหา แล้วก็เป็นปัญหานะเป็นการกระทบกระทั่งกันเนี่ย ทางที่ดีก็คือว่า นักศึกษาคนนั้นเนี่ยก็ต้องมีความ ตั้งใจในการที่จะพัฒนาตัวเองนะอ่านหนังสือพยายามที่จะนั่งคิดทบทวนแล้วเรียบเรียงเขียนด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะความรู้ก็ได้ แล้วสิ่งอื่นๆก็จะพัฒนามาด้วยนะ และเสร็จแล้วปัญหาตรงนี้มันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่า อพอจบปัญหาตรงนี้ แล้วจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะมันเป็นเรื่องที่จะต้องคิดนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสังคมนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้อง จะต้องอยู่ด้วยกันนะนะอยู่ด้วยกันในสังคมมันก็ต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องเรียนหนังสือด้วยกันฉะนั้นปัญหาต่างๆเนี่ย มันก็เลยจะต้องเรียกคุยให้มันเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องนะ สิ่งที่คนสองคนทำคนหนึ่งทำผิดคือลอกนะอีกคนหนึ่งก็ไว้ใจเพื่อนที่จะให้เพื่อนเอาไปส่งอาจารย์นะแต่ว่าเมื่อรู้ว่าเพื่อนเอาไปลอกแล้วถูกตัดคะแนนแล้วครูบาอาจารย์หาว่าลอกกันเนี่ยแล้วก็จะตัดปรับตกทั้งคู่เนี่ย คนที่เป็นเจ้าของเรื่องก็โกรธนะเพราะฉะนั้นพอโกรธแล้วก็รักษากิริยาอาการของตัวเองไม่ได้นะก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ย นะ สิ่งที่สอน กรณีอย่างนี้ขึ้นมาก็คือว่า สอนเขาให้รู้จักภาวะ ว่า คนที่ทำผิดบางทีก็ต้องรู้ว่าตัวเองทำผิดนะ และเสร็จแล้วคนที่จับผิดได้ว่าเพื่อนทำผิด แท้ที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกันในสังคมเนี่ยก็ต้องให้อภัยกันนะสรุปแล้ววันนั้นนะก็คือว่าเด็กสองคนก็ให้อภัยกัน แล้วก็ยอมรับที่จะเขียนงานขึ้นมาใหม่แล้วตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำงานใหม่คนที่ลอกก็คือว่ายอมรับผิดว่าลอกแล้วก็ตั้งใจว่าจะต้องทำใหม่ ส่วนคนที่ มุทะลุนะแล้วก็เสียใจว่ามันปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าความไว้ใจต่อเพื่อนเนี่ย เขาก็ให้อภัยเพื่อนนะ อันนี้คือเป็นเรื่องที่น่ายกย่องนะ คือเป็นคติสำหรับเตือนใจสำหรับสังคมได้ ว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาในสังคมนั้นเนี่ย แท้ที่สุดแล้วเนี่ยปัญหาเกิดขึ้น แล้วการแก้ปัญหาเป็นหนทางที่ทุกคนจะต้องร่วมแสวงหา พอแก้ปัญหาเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่จะต้องตามมาแล้วก็เป็นประเด็นให้เราทุกคนนั้นจะต้องดำเนินต่อไปก็คือว่า เมื่อปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วเราจะดำเนินต่อไปท่ามกลางปัญหานั้นอย่างไรนะ สิ่งที่จะพอทำให้ทุกคนยอมรับและเดินต่อไปด้วยกันได้ก็คือว่า ก็ให้อภัยกัน นะก็จบนะเพื่อนเด็กๆก็เป็นเพื่อนกันได้ก็เรียนหนังสือด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันต่อไปได้ เนี่ยถ้าสังคมเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ย นะปฏิบัติอย่างที่เด็กหรือกรณีที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยให้เห็นเป็นตัวอย่างเนี่ย ถ้าหากว่าสังคมปฏิบัติได้อย่างนี้เนี่ย แล้วก็สังคมก็จะเดินหน้าต่อไปนะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าหากว่า ไม่ได้ผิดกฎเกณฑ์แล้วเราเราก็ลงโทษตามกฎเกณฑ์นั้นแล้วเนี่ยแล้วเราก็เดินหน้าต่อไปทุกคนก็เดินหน้าต่อไปได้แล้วก็ การดำเนินชีวิตหรือการเรียนหนังสือหรือการดำรงชีวิตในสังคมก็เป็นไปต่อไปได้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้เราทุกคนรู้ว่า การอยู่ในสังคมนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นการที่ฝึกหัดตัวเองไปเป็นเรื่องที่สำคัญนะ เพราะว่า เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องภายนอกนะ ไม่มีใครกำหนด เหตุการณ์ภายนอกได้หรอกนะไม่มีใครไปสั่ง ว่าเหตุการณ์นี้อย่าเกิดขึ้นนะ นะอย่างนี้อย่าเป็นอย่างอย่าอย่ามาเกิดขึ้นกับเรานะหรือเรื่องราวอย่างนี้อย่ามาประสบพบเจอกับเรานะเนี่ย อันนั้นมันเป็นแค่มันเป็นเพียงแค่การอ้อนวอน เราก็แค่อ้อนวอนต่อไปนะเพียงแต่ว่าปัญหาต่างๆมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการอยากจะให้เป็นหลัก แต่ถ้าหากว่าปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย แนวทางก็คือว่าท่านให้แก้ไขปัญหานะพระพุทธศาสนายกหลักอริยสัจสี่ขึ้นมา ก็คือว่าให้รู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่มันเป็นทุกข์นะ แล้วทุกข์นั้นมันก็เป็นความเป็นจริงของโลกไม่มีใครไปปลดทุกข์ได้หรอก นะไม่มีใครที่จะสามารถไปห้ามไม่ให้มันมีทุกข์ได้หรอกเพราะทุกข์ก็คือทุกข์ นะทุกข์ก็คือสิ่งที่มันทำให้เราลำบาก นะ มันก็ตรงกันข้ามกับความสุขนะเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราต้องแสวงหาหนทางแก้ไขความทุกข์ตรงนั้น ตามแนวทางที่ถูกต้อง ก็คือเมื่อมันมีทุกข์ต้องแสวงหาให้ดูว่า อะไรคือสาเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วเราก็แสวงหาหนทางเพื่อที่จะระงับดับความทุกข์นั้นไปอันนี้เป็นแนวทางเป็นหลักเหตุและผลที่ศาสนาพุทธสอนเอาไว้ เราเองเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาหรือมีภาวะอะไรเกิดขึ้นมากับเราเนี่ย ทางออกที่เราพอจะดำเนินชีวิตต่อไปของเราได้ก็คือว่าเราต้องแสวงหาหนทาง หนทางในการที่จะแก้ไขในเรื่องนั้นๆนะเกิดเรื่องขึ้นมาไม่ใช่ว่าให้หนี แต่ว่าเกิดเรื่องขึ้นมาปุ๊บเราต้อง ถามตัวเองก่อนว่าปัญหานี้ มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร และเสร็จแล้วพอเรารู้ว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมาเพราะสิ่งนี้ เราจะแก้ด้วยวิธีการไหนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะคนเราส่วนมากพอปัญหาเกิดปุ๊บวิ่งหนีปั๊บหรือแก้ไขปัญหาด้วยการ ไปใช้วิธีอื่นซึ่งไม่ใช่วิธีของเหตุและผล พอไม่ใช่วิธีของเหตุและผลปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าเข้าไม่ถูกประตูมันก็ออกไม่ถูกประตูก็หมายความว่าไม่แก้ปัญหาไม่ตรงจุดนะเรียกว่าคันตรงไหนแล้วไม่ได้ไปเกาตรงที่คันแต่ไปเกาตรงอื่นความคันก็ไม่หายไป เช่นเดียวกันปัญหาเกิดขึ้นถ้าเรารู้ว่าตรงนี้คือปัญหาแล้วเราก็หาทางแก้แก้ไขปัญหา ด้วยแนวทางตามมรรควิธีที่ถูกต้องแล้วปัญหานั้นก็จะหมดไป นะเช่นเดียวกันเวลาเรามีความสุข เราก็ต้องถามเหมือนกันว่าทำไมมีความสุขความสุขเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไร นะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าความสุขเกิดขึ้นมาได้อย่างนี้แล้วเราจะรักษาความสุขนั้นให้มันยั่งยืนได้ด้วยวิธีการใดก็แสวงหาหนทางที่จะทำให้ความสุขนั้นยั่งยืนนะพอเรารู้หนทางเราก็ปฏิบัติตามแนวทางนั้นเนี่ย เราก็จะมีความสุขกับการดำเนินชีวิตดำรงชีวิตอยู่ในสังคมนั้นๆนะสาระสำคัญของการดำเนินชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าสู่กฎของหลักเหตุและผล นะพอแท้ที่จริงแล้วเนี่ย พอสรุปเหตุและผลต่างๆไปแล้ว เหตุบางประการที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆ เราก็ต้องสรุปด้วยตัวของเราให้ได้ว่า มันก็เป็นเช่นนั้นเอง หรือภาษาบาลีเรียกว่าตถตา มันก็คือว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แล้วเราจะไปบังคับให้มันเป็นอย่างอื่นได้ไหม ก็ไม่ได้ มันก็คือมันของมันอย่างนั้น เราจะต้องทำอย่างไรจึงจะยอมรับและอยู่กับมันได้ เราก็ต้องศึกษาความเป็นไปแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ ด้วยความคิดว่ามันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน นะ ไม่มีใครไปฝืนธรรมชาติของสิ่งใดๆได้เลย นะ เพราะว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็มีธรรมชาติของเขา สำหรับธรรมะในวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ขออนุโมทนาทุกท่านที่ได้ร่วมรับฟังมาตั้งแต่ต้น แล้วก็คงจะพอเป็นแนวทางสำหรับดำเนินชีวิตให้มีความสุขต่อไป ขออนุโมทนา
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือธรรมะดีๆที่ทางรายการของเราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบและถูกใจกันนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ แพรขอฝากพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า นิจจังปัจฉลิเตสติ เมื่อถึงคราวทุกข์ก็ควรมีสติค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการอยู่เย็นเป็นสุขก็หมดลงแล้ว พบกับแพรและทีมงานได้ใหม่กันในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หยุดนิ่ง
สาระสำคัญของการดำเนินชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าสู่กฎของหลักเหตุและผลนะพอแท้ที่จริงแล้วเนี่ย พอสรุปเหตุและผลต่างๆไปแล้วเหตุบางประการที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆเราก็ต้องสรุปด้วยตัวของเราให้ได้ว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเองหรือภาษาบาลีเรียกว่าตถตา มันก็คือว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละแล้วเราจะไปบังคับให้มันเป็นอย่างอื่นได้ไหมก็ไม่ได้มันก็คือมันของมันอย่างนั้นเราจะต้องทำอย่างไรจึงจะยอมรับและอยู่กับมันได้เราก็ต้องศึกษาความเป็นไปแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ด้วยความคิดว่ามันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน